ครับก็ขอสวัสดีนะครับท่านที่นะครับ สมัยก่อนนะครับเราจะเจอมิจฉาชีพเราต้องออกไปนอกบ้านใช่ไหมตอนนี้เนี่ยผมนอนอยู่บนที่นอนนะตอนนี้นะฮะ ยังมีมิจฉาชีพเข้ามาแฝงตัวเข้ามาหาผมได้นะครับ เห็นไหมเขาบอกรับแลกแบงค์ธนบัตร ปลอมนะครับไม่ใช่ธนบัตรจริงนะครับ ใช้งานได้จริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะตอนแรกผมคิดว่า ประมาณจะเป็นมุกนะคือแลกธนบัตรนะครับประมาณประมาณว่า หนึ่งพัน ธนบัตร หนึ่งพัน เงี้ย ของเขาเอามา หนึ่งพัน เงี้ยเราแต่เราต้องจ่ายไป สองพัน อะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่นะครับเห็นไหมฮะ สนใจ แลกแบงค์ใช่ไหมครับนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับ ซื้อในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะฮะ สองหมื่น หนึ่งพันแปดร้อย สามหมื่น สองพันหกร้อย นะครับเรื่อยๆมาจนถึง หนึ่งแสน นะราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งแสน นะครับธนบัตรปลอม หนึ่งแสน นะครับราคาเท่านี้นะครับ อย่าไปหลงเชื่อเชียวนะครับเขาบอกว่าแลก ใช้ได้ปกติเปียกน้ำไม่ฉีกไม่ขาดนะเหมือน เหมือนธนบัตรทุกอย่างนะฮะลองดูโปรไฟล์เขานะครับ เห็นไหมฮะ โปรไฟล์เขาเนี่ย สุดท้ายสุดนะครับ เพิ่ง เพิ่งสมัครได้สามวันเองนะครับเห็นไหมฮะสามวันตรงนี้นะครับ สามวัน เนี่ย เขาก็บอกว่าใครกำลังมองหาเงินทุนหรือเรื่องการใช้หนี้ผ่อนรถผ่อนบ้านนะครับเงินทุนไม่พอหมุนนะครับ แก้ปัญหาทางกับผมได้เลยอันนี้ฮะ เห็นไหมฮะไปรับรถใหญ่มาสี่ล้านโอจะสร้างความเสียหายให้กับตลาดเยอะแยะมากมายนะครับ ฝากทาง ผู้ที่ดูคลิปนี้นะครับช่วยส่งต่อแล้วก็ช่วยระแวดระวังด้วยนะครับ เขาบอกว่ารับประกันนะครับ แยกไม่ออกนะครับฝากตู้ก็ได้นะฮะ ฝากตู้ เอ ที เอ็ม ได้ด้วยนะ เนี่ยเขาบอกว่ายายกับหลานยังสั่งเลยเห็นไหมฮะ โอ้โห มิจฉาชีพมาทุกทุกแบบ เนี่ยลองดูข้อมูลเขานะครับเขาเพิ่งสร้างเพจเนี่ยเมื่อวันที่ห้าตุลาคมนี้เองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเตือนนะฮะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ